สวัสดีครับ หนึ่งในคุณสมบัติที่มีประโยชน์มากบน iOS ที่ผู้ใช้ส่วนใหญ่ไม่ทันนึกถึง นั่นคือความสามารถในการแสดงเบอร์โทรติดต่อฉุกเฉินในหน้าจอล็อคเครื่อง คุณอาจจะสงสัยว่ามันสำคัญตรงไหนเหรอ ลองนึกภาพดูนะครับ เวลาที่เราประสบเหตุที่ไม่คาดคิด เช่น เป็นลม เกิดอุบัติเหตุที่ทำให้เราหมดสติ ผู้ที่ให้การช่วยเหลือ แม้จะมี iPhone ของเราในมือ ก็ไม่สามารถติดต่อกับใครได้ เพราะเครื่องถูกล็อกเอาไว้ หรือแม้จะปลดล็อกเครื่องด้วยการเอานิ้วเราไปแตะ Touch ID แต่ก็ไม่รู้ว่าควรจะติดต่อกับใคร จะดีกว่าไหม ถ้าเราเพิ่มเบอร์คนที่เราอยากให้ติดต่อฉุกเฉินในหน้าจอล็อกเอาไว้เลย สามารถแตะเพื่อโทรไปยังคนที่เราต้องการได้ เช่น พ่อ แม่ พี่ น้อง สามี ภรรยา ได้ง่ายๆทันที และวิธีการเพิ่มก็ง่ายแสนง่าย แต่ประโยชน์มากมายเลยทีเดียว ไปชมกันครับ เริ่มจากในหน้าจอ Home ให้คุณแตะไอคอนสุขภาพหรือ health ในหน้าจอที่แสดงขึ้น แตะหัวข้อ ID ทางแพทย์มุมล่างขวา จากนั้นแตะคำสั่งสร้าง ID ทางแพทย์ ในหน้าจอ ID ทางแพทย์ที่แสดงขึ้นมา คุณจะเห็นว่าข้อมูลชื่อและวันเกิดจะถูกดึงมาจากแอป Contacts หรือรายชื่อโดยอัตโนมัติ คุณสามารถเพิ่มหรือแก้ไขข้อมูลทางการแพทย์ เช่น สภาพทางการแพทย์ โน้ตทางการแพทย์ ภูมิแพ้และปฏิกิริยา การให้ยา แต่ส่วนสำคัญที่เราจะเข้าไปเพิ่มในตอนนี้ นั่นคือหมายเลขโทรศัพท์สำหรับการติดต่อครับ ให้เลื่อนลงไปด้านล่าง จากนั้นแตะเพิ่มรายชื่อติดต่อฉุกเฉิน ข้อมูลรายชื่อทั้งหมดจะแสดงขึ้นมา ให้คุณทำการค้นหา แล้วแตะเลือก ในกรณีที่บุคคลที่เลือกมีหมายเลขโทรศัพท์มากกว่า1ให้คุณแตะเลือกหมายเลขที่ต้องการ จากนั้นระบุว่าบุคคลที่เลือกมีความสัมพันธ์ใดกับคุณ เช่น พ่อ แม่ พี่ น้อง สามีภรรยา คู่ชีวิต หัวหน้า หรือแพทย์ เป็นต้น ในหน้าจอ ID ทางแพทย์ คุณสามารถเพิ่มข้อมูลต่างๆที่เป็นประโยชน์เข้าไปได้ เช่น ข้อมูลอาการยาที่แพ้ หรือกลุ่มเลือด เป็นต้น ข้อมูลเหล่านี้จะสามารถเปิดดูได้จากหน้าจอล็อกทันที โดยที่ไม่จำเป็นต้องปลดล็อกก่อน ข้อมูลเหล่านี้เป็นประโยชน์มากในกรณีที่ต้องการให้การรักษา เช่น ถ้าคุณหมดสติ แพทย์สามารถตรวจเช็คข้อมูลเบื้องต้นแล้วทำการรักษาได้ทันที จากนั้นแตะคำสั่งเสร็จสิ้นมุมบนขวา แล้วตรวจเช็คความถูกต้องของข้อมูล เพียงเท่านี้คุณก็ได้เตรียมข้อมูลการติดต่อฉุกเฉิน รวมถึงข้อมูลทางการแพทย์ต่างๆที่จะเป็นประโยชน์ในการให้การรักษา ในกรณีที่เกิดเหตุที่ไม่คาดคิด หลังจากนี้เมื่อพบ iPhone ของผู้ที่ประสบอุบัติเหตุ และมีการตั้งค่า ID ทางแพทย์เอาไว้ เราก็สามารถติดต่อบุคคลสำคัญของคนนั้นได้ ด้วยการแตะแล้วปัดเพื่อเปิดหน้าจอล็อก จากนั้นแตะคำสั่งฉุกเฉิน ในหน้าจอที่แสดงขึ้น แตะคำสั่ง ID ทางแพทย์ ข้อมูลทางการแพทย์พื้นฐานของบุคคลนั้นก็จะแสดงขึ้นมา พร้อมชื่อและเบอร์โทรติดต่อฉุกเฉิน ซึ่งเราสามารถแตะไอคอนรูปโทรศัพท์ทางขวามือ เพื่อโทรติดต่อได้ทันที ด้วยการตั้งค่าง่ายๆ และมีประโยชน์มากมายนี้ เมื่อใดที่มีเหตุฉุกเฉิน ทั้งที่เกิดขึ้นกับบุคคลอื่น หรือเกิดขึ้นกับตัวเราเอง เราก็สามารถใช้ข้อมูล ID ทางแพทย์นี้ให้เป็นประโยชน์ ใช้ iPhone ได้อย่างคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมคลิก Subscribe ด้านล่างเพื่อติดตามวิดีโอใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ